เราดูนะครับว่ากฎของริมล่าริมล่าคือสถาบันที่ให้ความรู้ประกันชีวิตทั่วโลกนะครับนะ ตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยนะ ถ้าใครเคยอ่าน หรืออบรมเรื่องของริมล่า ริมล่าเขียนไว้ว่ามีกฎตัวหนึ่งนะครับก็คือกฎของริมล่า ในการทำงานของตัวแทนประกันชีวิตหรือว่าคนที่ทำธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยนะ ข้อแรก บอกว่า ก่อนนอนทุกคืนเนี่ย ให้เราเขียนงานที่จะทำลงในกระดาษ ริมล่าบอกว่าห้ามนึกนะ ป้องกันไม่ให้ตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีงานทำ นะในประเด็นแรกคือก่อนนอนให้เขียนงานทุกคืนนะครับนะในข้อที่สองเนี่ย ให้กำหนดเวลาที่แน่นอนนะครับในการเริ่มออกทำงานและตรงเวลาอย่าอ้อยอิงอยู่บ้านหรือออฟฟิศนะครับ นะคือเขียนกำหนดเวลาที่ชัดเจนแน่นอนเลยนะ ในข้อที่สามนะครับ ก่อนเข้าพบเนี่ยให้ทบทวนว่าเราจะพูดอะไร ขายแบบไหนทุนประกันเท่าไหร่ สั้นๆเพื่อเสริมความมั่นใจความเป็นต่อทางจิตใจครับ ในข้อที่สี่ครับ พยายามทานอาหารกลางวันกับลูกค้าหรือว่าศูนย์อิทธิพลนะครับ เขาจะให้ความร่วมมือบนโต๊ะอาหารเนี่ยสูงกว่าเวลาอื่นนะครับ นะ ข้อที่ห้านะครับ ต้องมีการนัดหมายอย่างน้อยสองนัดหมาย ต่อวันนะครับ นัดแรกประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงเช้าและบ่ายนะบ่ายแก่ๆสักสามถึงสี่โมงเย็นนะครับ ในข้อที่หกนะครับ ควรจะพบนัดหมายอย่างน้อยหนึ่งคนในทุกๆวัน เพื่อขอต่อลูกค้า นอกเหนือจากข้อที่ห้าเมื่อกี้นะครับก็คือนัดหมายสองนัดหมายนะครับ ในข้อที่เจ็ดครับ ทำงานบริการเป็นงานไม่เร่งด่วน สงวนเวลาที่ดีที่สุดนะครับนะที่คิดไว้เนี่ยสำหรับการขายลูกค้ารายใหม่นะครับ และในข้อที่แปดนะครับต้องมีเวลาที่แน่นอนสำหรับการทบทวนงานวันนี้ และวางแผน เพื่อวันพรุ่งนี้ ขอให้เป็นเวลาที่เหมือนกันในทุกๆวันให้เป็นกิจวัตรนะครับ นะหมายความว่าถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยเราจะนึกเลยว่าเราจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่งในวันนี้ ในข้อที่เก้านะครับนะแผนการทำงานของเราเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อยแปดชั่วโมงก็คือเต็มต่อวันนะครับ หากลิสต์งานออกมาแล้วไม่เกินแปดชั่วโมงต้องเติมให้เต็มแปดชั่วโมงครับเหมือนกับเราทำงานอื่นๆเลยนะครับนะ และในข้อที่สิบครับ ต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งในการเตรียมการขาย ต่อจากข้อสามเมื่อกี้และข้อสิบนะครับนะนะ เป็นการเตรียมการแต่ข้อสามเป็นการทบทวน ข้อสิบควร ให้จดนะครับ ให้จดใน โอ พี ดี card เหมือนกับหมอ จดบันทึกในสิ่งที่เราทำไปพบลูกค้ามาวันไหนเวลาไหน ยังไงลูกค้าว่ายังไงจดแบบหมอเลยนะครับ และในข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ให้จดบันทึกทุกๆวันว่า วันนี้เราได้ทำอะไรไปบ้าง เช่น พยายามกรอกใบสมัครทุกราย หรือ คีย์ อี แอป ทุกราย เราไปพบ Recruit ก็จดบันทึก ขายก็จดบันทึก สั้นๆนะ โดยอาจจะมีแบบฟอร์มหรือแล้วแต่โดยจะบันทึกในแท็บเล็ตใน iPad ในอะไรก็ได้นะครับ ในมือถือ ในข้อที่สิบสองครับ ทุกๆวันต้องจัดเวลาแล้ว จัดเวลาไว้เผื่อเยี่ยมลูกค้า ที่แน่ๆแล้วหนึ่งคน เพื่อปูทางสู่การขยายตลาด การขายเพิ่ม หรือว่าการ recruit นะ ในข้อที่สิบสามครับ ต้องอ่านหนังสือนะครับ อ่านหนังสือ อย่าหยิบ สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ คืออย่าหยิบให้อ่าน ครึ่งชั่วโมงต่อวันในเวลาที่แน่นอนนะครับ และในข้อที่สิบสี่นะครับ ระหว่างชั่วโมงเนี่ยของการทำงานเนี่ยทำเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับงานนะครับ อย่าทำเรื่องอื่น อย่าไปเล่นกีฬานะ ในช่วงที่เราทำงานเนี่ย และข้อที่สิบห้านะครับ ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายเนี่ย ให้ระลึกไว้เสมอว่า เวลาก็คือต้นทุน ของท่าน จงใช้ให้มันจงใช้มันให้มีค่ามากๆนะครับ นะถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติตามกฎของริมล่าซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเรื่องของการประกันชีวิตทั่วโลกเนี่ยนะครับทำแบบนี้ได้ ไม่มีเหตุผลไหนเลยนะครับที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จ นะ นี่ก็คือถ้าเราจะพูดมันก็คือเรื่องของระเบียบวินัย นะคือวินัยเราคุมตัวเองได้ถ้าเราทำตามแบบนี้ ผมเชื่อมั่นว่าความสำเร็จก็จะเป็นของนักขายทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ